สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน EP ที่ 58 แล้วนะคะพี่ๆ58 นะคะ วันนี้ช่องน้องรพีมีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆจะส่งให้ฟรีนะคะ จะส่งแบบ EMS เลยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนเงินเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code ด้านล่างนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 ได้เลยนะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหน้าช่องให้น้องรพีด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆเดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่ 1 เลยนะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดนะคะ พี่ๆก็สามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอดูภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่ 1 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจเป็นรายการที่ 2 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานสวยๆเลยนะพี่นะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถูกใจรายการไหนให้รีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 4 เลยนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการไหนไม่ชัดสามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอดูภาพชมเพิ่มเติมได้นะคะ EP นี้เป็น EP 58 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 5 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 6 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 8 นะคะ ไปกันต่อรายการที่9นะคะพี่ๆก็จะเป็นขุนแผนใบพุทรานะคะ ขุนแผนใบพุทรานะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรอบๆนะถ้าใครชอบใครสนใจเป็นรายการที่9นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะรายการที่10นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆหากสะท้อนนะคะสามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆต้องแจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่11นะคะรายการที่11นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่11นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะพี่ๆรายการที่12นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจะเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่12นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะพี่ๆก็จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะถ้าใครชอบใครสนใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่13นะคะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องละพีด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะไปต่อกันที่รายการที่14นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อโบยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่14นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่15นะคะรายการที่15นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่15นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่16นะคะรายการที่16นะคะก็จะเป็นพระเนื้อผงนะคะพิมพ์จันลอยนะคะพี่ๆเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่17นะคะรายการที่17นะคะพี่ๆก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะเรียมตลับพร้อมใช้งานกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่17นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่18นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิตาเก่าไม่ทราบที่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่18นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระขุนแผนนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการไหนไม่ชัดนะคะ ก็สามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอรู้ภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟ้อนนะคะ เหรียญอาจารย์ฟ้อนนะคะ พี่ๆดีสว่างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ 400 บาทนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจันนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะก็พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะเรียมกรอบพลาสติกเปิดหน้าให้พร้อมใช้งานกันเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ พระสมเด็จนะ ไปกันต่อรายการที่ 24 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถูกใจรายการไหนให้รีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 24 นะคะ ไปกันต่อรายการสุดท้ายเลยนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 25 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ ให้รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆจะส่งให้ฟรีนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR code ด้านล่างหรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ